Crypto Talk อี พี นี้นะครับเราอยู่กันที่สตูดิโอ ที ที ซี นะครับ Thailand Comic Con เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Thailand Comic Con เนี่ยเขามีโปรเจกต์อะไรน่าสนใจ และแขกรับเชิญวันนี้จะเป็นใคร เดี๋ยวเราไปพบกับเธอเลยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ก้องค่ะมารีนะคะ เป็น Digital Marketing Executive จากงาน Thailand Comic Con ค่ะ
รู้จัก เอ็น เอฟ ที ได้ยังไงครับ
เริ่มแรกเลยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะมารีอ่ะเป็นคนที่มีความชอบในเรื่องของ Cryptocurrency อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ในปัจจุบันนะคะโลกเราเนี่ยพัฒนาไปไกลมากๆเลยใช่ไหมคะ
อือฮึ
แล้วตัวมารีเองเนี่ยค่ะก็อยากที่จะปรับตัวให้ทันตามโลกด้วยอะค่ะ และยิ่งศึกษาเรื่อง Cryptocurrency ไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็ทำให้รู้จักกับ เอ็น เอฟ ที ที่เป็นมิติหนึ่งของ Cryptocurrency อะค่ะ พอศึกษาเรื่อง เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็ยิ่งรู้สึกว่าดึงดูดแล้วก็น่าสนใจมากๆค่ะ เลยทำให้เรามาอยู่จุดนี้ได้ค่ะ
อืมก็คือเราชอบทางด้านนี้อยู่แล้วเกี่ยวกับคริปโตใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ได้มาทำงานตรงนี้ด้วย
ค่ะ
ซึ่งถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันค่ะ
ครับผมอยากให้แนะนำโปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที แล้วก็ที่มาที่ไปของ ที ที ซี เอ็น เอฟ ที นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็คือว่าเริ่มแรกเนี่ยค่ะ ที ซี เอ็น เอฟ ที เนี่ยจะเกิดขึ้นมาจากงานอีเวนท์ที่ชื่อว่า Thailand Comic Con ค่ะ ก็เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักงานนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นอีเวนต์ Pop Culture ที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีเลย แล้วก็มีสเกลที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ด้วยค่ะ แล้วก็ปีนี้พิเศษมากๆ เพราะว่ามี เอ็น เอฟ ที เกิดขึ้นค่ะ เป็นครั้งแรก
อืมแล้ว ที ที ซี เอ็น เอฟ ที คืออะไรครับ
ที ซี เอ็น เอฟ ที นะคะ ชื่อเต็มก็คือ ที ซี เอ็น เอฟ ที Genesis Collection สองพันยี่สิบสอง นะคะ ปีนี้จะมาในคอนเซปต์ของ The Future of Pop Culture นะคะ แล้วเราอ่ะก็ได้เปิดตัวทั้ง สี่ คาแรคเตอร์ไปแล้วนะคะ จะประกอบไปด้วย Wanderer นะคะ Pilgrim Prodigy แล้วก็ Mestro นะคะ ส่วนระดับความแรค่ะ ก็จะไล่ระดับกันไปค่ะ
อืมน่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วระดับ Rarity นะครับมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ในส่วนของ Wanderer นะคะ จะถือได้ว่าเป็นคนที่เพิ่งจะมางาน Thailand Comic Con นะคะ ก็จะเป็น Rarity แรก เอ่อ จะอยู่ในขั้นของ normal ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็น Pilgrim Pilgrim เนี่ยจะถือได้ว่าเป็นคนที่มีจุดประสงค์ที่อยากจะมางาน Thailand Comic Con เพื่อทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างเช่น มาเพื่อเล่นการ์ดเกม มาเพื่อมาดูไอดอล อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นตัวแทนของ Pilgrim ค่ะ
อืม
ส่วนลำดับที่สามนะคะ ก็คือ Prodigy ก็จะเป็นคนที่มางาน Thailand Comic Con เพื่อมีส่วนร่วมกับงานนี้ค่ะ อย่างเช่น มาเพื่อประกวด cosplay มาเพื่อประกวดแข่งเกม เป็นต้นนะคะ จะอยู่ใน Rarity ของ เอส เอส อาร์ ค่ะ แล้วก็ในตัวของ Mestro ถือว่าเป็นตัวที่มีลำดับที่พิเศษที่สุดนะคะ เพราะว่าเราผลิตมาเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดเหมือนกันค่ะ ก็จะอยู่ใน Rarity ของ ยู เอส อาร์ ก็จะเรียกได้ว่าเป็น King of Pop Culture ค่ะ ในตัวนี้ค่ะจะเป็นเหมือนคนที่มีความรู้เกี่ยวกับ Pop Culture ในทุกๆมิติเลยค่ะ
อืมแล้วแบบนี้เนี่ยใครสนใจเนี่ยสามารถไปหาซื้อ เอ็น เอฟ ที ตัวนี้ได้ที่ไหนครับ
ตอนนี้นะคะร้าน Thailand Comic Con นะคะ ก็ได้เปิดขาย เอ็น เอฟ ที ทั้ง สี่ คาแรคเตอร์แล้วนะคะ เอ่อ เปิดขายใน ดับเบิลยู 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 ดอท bitkub เอ็น เอฟ ที ดอท คอม นะคะ ก็สามารถ search ชื่อร้าน Thailand Comic Con ได้เลยค่ะ
อยากทราบถึงแรงบันดาลใจของคอนเซปต์นี้ครับ
ค่ะ จริงๆแล้วค่ะ องค์ประกอบหลักของโปรเจกต์นี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชื่อโปรเจกต์เอง ชื่อตัวละครทั้ง สี่ ตัวเอง หรือว่าจะเป็น concept design เองอะค่ะ จะมาจากไอเดียของคุณเนมที่เป็น project partner ของมารีอะค่ะ ค่ะ องค์ประกอบทั้งหมดเนี้ยค่ะ ก็จะสื่อไปในเรื่องของ Pop Culture ในทางล้ำสมัยค่ะ แล้วก็จะผสมผสานไปด้วยแนว cyberpunk กับแนว dystopia ค่ะ
อืมก็คือ Pop Culture เนี่ยก็คือรวมทั้งอ่าหนังการ์ตูนของเล่นเกมแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมาจากพวกนั้นด้วยค่ะ
อืมแล้วจำนวนที่ผลิตมานะครับ เอ็น เอฟ ที เนี่ยมีกี่ตัวแล้วดีไซน์ตัวละครเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างครับ
ค่ะ ปีนี้นะคะที่ ซี เอ็น เอฟ ที เนี่ยเราผลิตมาทั้งหมด หกร้อย ชิ้นค่ะ แล้วก็ดีไซน์นะคะเอ่อจะถูกออกแบบมาจากเยาวชนไทยที่อายุเพียง สิบหก ปีนะคะ นั่นก็คือน้องบุ้งดนัยพัฒน์นั่นเองนะคะ ที่เราอ่ะได้มีการสัมภาษณ์กับน้องบุ้งไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะดูคลิปของน้องบุ้งถือได้ว่าเป็นดีไซเนอร์ที่มีฝีมือมากๆ แล้วก็ใหม่กับวงการ เอ็น เอฟ ที มากๆเลยนะคะ ก็ติดตามคลิปได้ในเพจ Thailand Comic Con ค่ะ
ครับผมแล้วในส่วนของ Utility นะครับว่าเอ้ยใครที่ถือ เอ็น เอฟ ที ตัวเนี้ยมันมี Utility อะไรบ้างอะครับ
ค่ะ Utility นะคะ เอ็น เอฟ ที เนี้ยก็ออกแบบมาเพื่อคนที่มีใจรักใน Pop Culture โดยเฉพาะเลยนะคะ ก็จะมี Utility ที่ตอบโจทย์ในทุกๆมิติของ Pop Culture ไม่ว่าจะเป็น Idol นะคะ ซึ่งปีนี้มี Idol มาเข้าร่วมงาน Thailand Comic Con มากกว่า สามร้อย ชีวิต หรือ สามสิบเอ็ด วงนั่นเองนะคะ ก็จะได้ใกล้ชิดมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็น Meet and Greet ได้ถ่ายรูปคู่ หรือว่าจะเป็นมินิคอนเสิร์ตนั่นเองนะคะ มาในส่วนของ Collectible นะคะ หรือว่าของสะสมนั่นเอง ก็จะมีส่วนลดจากร้านค้าแบรนด์ดังมากมายนะคะ อย่างเช่น Mighty Jack Beast Kingdom Hero Cos Good Smile Company หรือว่า Toytopia นะคะ มาแจกส่วนลดเอาใจนักสะสมนะคะ จะมีพื้นที่ วี ไอ พี ต่างๆนะคะ ในส่วนของหน้าเวทีเอง หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Fast Lane ที่คนที่ถือ เอ็น เอฟ ที เนี่ยสามารถที่จะเข้างานได้ก่อนผู้เข้างานอื่นๆนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ก็จะมีในส่วนของ Lucky Draw ที่จะชิงของรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาทเลยนะคะ ก็จะมีของรางวัลพิเศษที่เรียกได้ว่าพิเศษมากๆจริงๆสำหรับงานนี้ เพราะว่าจะมีดีไซเนอร์จากแบรนด์ Mighty Jack นะคะ ที่ชื่อว่าเจสันฟีนี่เนี่ยเขาก็จะมาออกแบบเป็นของ Exclusive ที่ชื่อว่า มิสเตอร์ Twisty นะคะสินค้าเนี้ยก็จะ limited มากๆ เพราะว่าจะมาถูกขายภายในงานนี้เท่านั้นค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ จะมีเป็นของขวัญ Giveaway นะคะ ที่ถูกผลิต เอ่อมาให้ผู้ที่ถือ เอ็น เอฟ ที นี้เท่านั้นค่ะ โดยคอนเซปต์นะคะจะมาจากทั้งสี่ character ค่ะ
โหต้องบอกว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ถือ
ค่ะ
ที ซี ซี เอ็น เอฟ ที นี้นะครับ แล้วตัว เอ็น เอฟ ที นี้สามารถใช้ได้เลยไหมครับ
ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ถือ เอ็น เอฟ ที นี้ไว้แล้วนะคะ ก็สามารถมาเริ่มใช้ได้เลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะคะเออนอกจากกิจกรรมภายในงานแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถรอกิจกรรมหลังงานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้กับ ดีเจชื่อดัง แล้วก็กิจกรรมที่จะถูกเกิดขึ้นใน Thailand Comic Con ปีหน้านะคะ
อืมต้องบอกว่าคุ้มมากๆเลยครับ ก็คือถือตัว เอ็น เอฟ ที ตัวนี้เนี่ยสามารถเข้างานได้งานสามวันได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซื้อครั้งเดียวแล้วก็เข้า สาม วันได้เลยค่ะ
โอ้สุดยอดมากๆเลยทำไมถึงมาทำโปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที เนี่ยครับ
ค่ะเอ่อเรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีมากกว่าค่ะที่เข้ามาเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเอ่อ Thailand Comic Con เนี่ยเพิ่งจะมี เอ็น เอฟ ที เป็นปีแรก แล้วเราก็มีความชอบในเรื่องนี้ด้วยค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้มาจากโปรเจกต์นี้ค่ะ แล้วก็ได้แสดงทักษะเฉพาะด้วยค่ะ ยิ่งทำให้มีไฟมากๆเลยค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของทีมงานมากกว่าที่สนับสนุนกันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทีม partner project owner แล้วก็ในส่วนของทีมกราฟิกเองอะค่ะ คือช่วยกันสนับสนุนมากๆ ทำให้งานเนี่ย flow ไปได้ด้วยดี แล้วก็ลดความกดดันไปได้มากๆเลยค่ะ
ก็คือทีมงานเนี่ยเออชอบที่จะทำงานด้านนี้อยู่แล้ว แล้วก็มาเจอกัน แล้วก็ทำให้งานเนี่ยมันออกมาสมบูรณ์แบบสมมุติได้มากขึ้น
ค่ะ จริงๆแล้วจะเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบไหม หรือว่า smooth หรือเปล่าเนี่ย มันก็ไม่ถึงขั้นนั้น เพราะว่า งานนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่มากๆค่ะสำหรับทางทีมเรา ก็ถือได้ว่ามีอุปสรรคแล้วก็ค่อนข้างที่จะสะดุดในหลาย ๆ ขั้นตอนเหมือนกัน แต่ด้วยความที่มีทีมเวิร์กที่ดีมากๆ แล้วก็สามารถประสานกัน ประสานงานกันอย่างรวดเร็วอะค่ะ แล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันผ่านไปได้ด้วยดี
แล้วการเลือกตลาดลงขาย เอ็น เอฟ ที นะครับ อันนี้มีหลักเกณฑ์ในการเลือกยังไงบ้างครับ
ค่ะเอ่อส่วนตัวแล้วอะค่ะ ก็จะมองที่ liquidity ก่อนค่ะ เป็นอันดับแรก แล้วก็อย่างต่อไปค่ะ เราก็ต้องมองว่า target audience ของเราเนี่ยค่ะ เหมาะกับตลาดแบบไหน อย่างในส่วนของ ที ซี เอ็น เอฟ ที ของเราเนี่ยค่ะ เราก็จะเลือกให้เป็น target audience ที่อยู่ในประเทศไทย เราก็เลยเลือก Bitkub Chain ค่ะ เพื่อความสะดวกสบาย
อืม ก็คือว่าเราเน้นตลาดของคนไทยก่อน
ใช่ค่ะ
ก็คือเราก็คือเลยมาเลือกที่ Bitkub Chain เพื่อที่ให้ว่า Bitkub เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นของคนไทย
ใช่ค่ะแล้วก็ตอบสนองกับการใช้งานของคนไทยด้วยค่ะ
อ๋อ ใช่ครับผมแล้วก็ ทาง Crypto Seeker นะครับก็มี เอ็น เอฟ ที ขายที่ Bitkub Chain เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเอ่อ chain เนี้ยค่ะ ตอบสนองคนไทย แล้วก็ยังเป็นของคนไทยอีกด้วยค่ะ ถือว่าตอบโจทย์กับคนไทยมากจริงๆ
ในส่วนของการสร้าง community นะครับของ เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันมีความสำคัญมากน้อยมากแค่ไหนครับ
ค่ะในส่วนของ community นะคะถือว่าเป็น part ที่สำคัญมากๆของ เอ็น เอฟ ที เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าการที่เราเนี่ยถือ เอ็น เอฟ ที ชิ้นหนึ่งสามารถระบุได้เลยว่าตัวเราเนี่ยมีความชอบแบบไหน เป็นคนสไตล์ไหน แล้วก็อยากที่จะอยู่ในสังคมแบบไหนค่ะ ถือว่าเป็นการเลือกสังคมให้ตัวเองได้ด้วยนะคะ อย่างในส่วนของ ที ซี เอ็น เอฟ ที อะค่ะ ก็จะเป็น community ที่เกี่ยวข้องกับ Pop Culture อย่างที่บอกไปในตอนต้นนะคะ อย่างที่เราได้มีการไปออกบูธ กับ Bitkub เอ็น เอฟ ที อะค่ะ ในอีเวนท์ที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นการที่สร้าง community ใหม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้เจอคนที่มีความชอบใน Pop Culture มากขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้มารวมเป็น community เดียวกันได้ค่ะ
อืมนอกจากเขาเรียกว่ามารวมกันเป็น community เดียวกันเนี่ย มันยังสามารถขับเคลื่อนเขาเรียกว่า commu เนี่ยให้ก้าวต่อไปได้อีกด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ community เนี่ยก็จะสามารถขยายใหญ่ขึ้นได้เรื่อยๆค่ะ ยิ่งได้เจอคนที่มีความชอบคล้ายๆกัน หรือเราได้แชร์ ความชอบของเราให้คนอื่นได้รับรู้ค่ะ ก็สามารถขยาย community ได้เรื่อยๆเลยค่ะ
อยากจะฝากอะไรให้กับคนรุ่นใหม่ที่สนใจโปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที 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 ซี นี้ครับ
จริงๆแล้วค่ะโปรเจกต์ ที ซี เอ็น เอฟ ที เนี้ยก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ที่มีความชอบใน Pop Culture ในทุกๆมิติอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสสำหรับคนที่ยังไม่ได้รู้จัก หรือว่าคนที่มีความสนใจในสิ่งใหม่ๆอะค่ะ ก็อยากจะให้คนที่มีความสนใจในเรื่องนี้ หรืออยากที่จะทำความรู้จัก เอ็น เอฟ ที เนี่ยศึกษามันมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณน่ะได้รับในอนาคตก็ได้ค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากจะให้ฝากช่องทางการติดตามไว้ครับ
ค่ะยังไงนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเพจ Facebook Thailand Comic Con แล้วก็โซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยนะคะ ในบนโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ก็จะอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ แล้วก็ข้อมูลสนุกๆมากมายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคมนี้ก็จะเป็นงานอีเวนต์ Thailand Comic Con นะคะ จะถูกจัดขึ้นที่ Royal Paragon Hall ชั้น ห้า ณ สยามพารากอนค่ะ อย่าลืมมาเจอกันเยอะๆนะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องทาง Facebook Fanpage และทาง YouTube รวมถึงทาง Twitter นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย